Get your fucking hands up.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gaz dil นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ กับ ไอ ดี สายฟรีเซิร์ฟเวอร์ สามร้อยยี่สิบสอง นั่นเองนะครับผม ก็สลับกันไปบ้างนะครับผมสำหรับ ไอ ดี หลักกับ ไอ ดี รองนะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยผมขออนุญาต อ่า มาที่ในส่วนของโบนัสเติมเงินนะครับ เพราะว่ามีคนถามเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับว่า ไอ ดี ผมเนี่ยมีการเติมเงินไหมนะครับ ผมก็เปิดให้ดูเลยมีศูนย์แบงค์นะครับผมไม่มีการเติมเงินนะครับ ก่อนอื่นก็ขอไปอัปเดตพลังหน่อยละกัน ตอนนี้เนี่ย ไอ ดี สายฟรี ไอ ดี รองของผมได้อัพพลังขึ้นมาอยู่ที่ ห้า ล้านแล้วนะครับผมก็อัพขึ้นมาแตะ ห้า ล้านตั้งแต่เมื่อวานนะครับผม ก็ตามมาด้วยคุณ Get High นะครับผมอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนหกหมื่น นะครับ แล้วก็อันดับที่สามเป็นคุณไซเบอร์นะครับผมอยู่ที่ สี่ล้านห้าหมื่น นะครับ ในส่วนของอันดับผ่านด่านผมก็ยังเป็นอันดับที่หนึ่งอยู่นะครับ แล้วก็ตัวละครสุดแกร่งด้วงผมตอนนี้อัพพลังไปอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่น นะครับผม แล้วก็ด้วงด้วงผมเนี่ยเลือดอยู่ที่ สองล้านแล้วนะครับ ตามมาติดๆด้วยด้วงของคุณยูดิวนะครับผมก็ เลือดเกือบเท่าด้วงผมแล้วนะครับผมก็แทบจะเท่าๆกันเลยนะครับ ก็ห่างกันแค่ สองสามหมื่น เองนะครับผม อือหือ เขาก็อัพมาไวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขอดูของสวมใส่เขาสักหน่อยนึงนะครับ ก็จะเป็นกางเกงสูท อ่า เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ นะครับ อัพอยู่ที่ สาม ดาวนะครับผม เสื้อก็จะเป็น อ่า เอช พี อัตราต้านทานนะครับผม อัพอยู่ที่ สอง ดาวนะครับ รองเท้าก็เป็น อ่า เอช พี กับ เอช พี เปอร์เซ็นต์ นะครับผม อัพที่ สาม ดาวเหมือนกัน ในส่วนของ อ่า หมวกเนี่ยจะเป็น เอช พี กับโจมตีเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เป็นคุณภาพสีส้มนะครับผม เนี่ยครับ ก็ โหดพอสมควรนะครับผม ก็ใส่เป็นเซตสูทนะครับ ตาระดับมังกรเขาก็อยู่ที่สี่ดาวนะครับผม แต่ตอนนี้เนี่ยตัวผมเองอยู่ที่แค่สามดาวนะครับ แผ่นทักษะเขาเปิดจนหมดแล้วนะครับผม แต่ผมเนี่ยเปิดไปแค่ห้าแผ่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวรอเปิดอีกแผ่นหนึ่งเนาะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวด้วงผม รออ่าในส่วนของการ์ดอัพดาวนะครับ นี่ ตอนนี้มีทั้งสิ้น สิบเอ็ด ใบแล้วนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะได้มาอีก สี่ ใบนะ อ่า จากดวลเรียวไทม์นะครับผม เนี่ยครับ ก็จะเป็นในส่วนของรางวัลนะครับ จากการดวลเรียวไทม์นะครับ รวมกับ สิบเอ็ด ใบที่เหลือก็จะเป็น สิบห้า ใบพอดี สำหรับเปิดในส่วนของแผ่นทักษะแผ่นสุดท้ายนะครับผม ก็จะทำให้ตัวด้วงผมเพิ่มพลังขึ้นไปอีกนะครับ ตอนนี้ ทีมผมตอนนี้หลักๆเลยก็ จะปั้น ปั้นเลยก็จะเป็นด้วงตัวหลักนะครับ รองมาก็จะเป็นตัวซูเปอร์ดักชายนะครับ แล้วก็ตัวหน้ากากหวานปั้นไว้ในส่วนของตีบอสกิลนะครับผม ส่วนโกลเด้นบอลก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยครับ จะเห็นสังเกตได้ว่าพลังจะแตกต่างกันมากนะครับ ตั้งแต่ตัวหน้ากากหวานกับตัวโกลเด้นบอลนะครับ กับตัว จักรพรรดิเด็กนะครับ ห่างกันไปประมาณ สองแสน เลยนะครับผม เนี่ยหลักๆเลยผมปั้นแค่สามตัวนะครับ แค่สามตัวนี้ก็เปลืองทรัพยากรมากแล้วนะครับผม เพราะว่าสายฟรีเนี่ยค่อนข้างที่จะมีทรัพยากรที่จำกัดนะครับ วันนี้อ่า ผมจะพาไปในส่วนของลานประลองแล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้จะพาไปรับชมในส่วนไหน <laughs> เนาะ ก็มาดูในส่วนของลานประลองแล้วกัน ว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในอันดับที่เจ็ดนะครับผม ทีมที่ผมจัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อ่า เป็นทีมที่ทีมหลักของผมแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยแตกต่างกับทีมที่ผมใช้เป็นราชาทะเลลึกสักเท่าไหร่นะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมรอในส่วนของคอ อ่าเกียโลเข้าวันที่หนึ่งนะครับ อีกสองวันเองนะครับ ก็จะเข้ามานะครับ ผมก็จะลองใช้เป็นในส่วนของ วัคซีนแมนนะครับ กับตัวคมบุนะครับผม แล้วก็ตัวเกียโลก็จะได้ครบคอนะครับ อีกสามตัวเนี่ยผมว่าจะใส่เป็นในส่วนของด้วง ซูเปอร์ดักชาย อ่า แล้วก็อาจจะเป็นหน้ากากหวานมั้งครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องทดลองดูอีกทีนึงนะครับผม หลังจากที่ตัวเกียโลเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับผม เดี๋ยวขอท้าดวลในส่วนของอันดับที่หกละกันนะครับ เป็นคุณยูดิวนะครับ ทีมที่เขาใช้ก็จะเป็นทีมปีศาจเลยนะครับผม เหมือน อ่า ทีมที่ลงแข่งในส่วนของศึกดวลนะครับ ก็ท้าดวลไปนะครับผม ท้าสู้ไป เปิดมาด้วยโกลิบาสนะครับ ฝั่งเขานะครับผม อันติมาแถวหน้าผมติดกัดก่อนไปสองตัวนะครับ เป็นด้วงกับซูเปอร์ดักชายนะครับผม เด็กผม stun ตัววัคซีนแมนเข้าไปนะครับ แล้วก็โกลเด้นบอล ulti มาอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนนะครับผม โกลเด้นบอลฝั่งเขาเนี่ยตายไปก่อนแล้วนะครับ แล้วก็สาหร่ายผม ulti ไปกัดก่อนตัวด้วงฝั่งเขานะครับผม ด้วงผม ulti ใส่วัคซีนแมนนะครับ ก็เกือบตายแล้วนะครับผม ด้วงเขา ulti คืนมาบ้างนะครับผม เลือดก็เกือบเต็มหลอดนะครับ ราชาทะเลลึกเขา ulti ใส่ซูเปอร์ดักชายผมนะครับผม ตอนนี้ยังไม่เสีย passive ไม่ย่อท้อนะครับ เข้าสู่ turn ที่สองนะครับ โกลิบัสเปิดมาอีกรอบหนึ่งนะครับ จักรพรรดิเด็กผม ulti ไป stun นะครับผม ตัวด้วงฝั่งเขานะครับ น่าจะมีโอกาสที่จะล้มด้วงเขาได้นะครับผม เลือดพอๆกับผมเลย ด้วงผม ulti ใส่ด้วงเขานะครับ เกือบตายนะครับผม แล้วก็ โอ้ ซูเปอร์ดักชัยต่อยธรรมดาไปด้วงเขาติดไม่ย่อท้อนะครับ หน้ากากหวานตีธรรมดาไปด้วงเขาตายไปแล้วนะครับผม turn นี้ turn turn นี้ผมน่าจะชนะไปนะครับผมใน turn ที่สามนี้ ก็ปิดฉากไปผมได้ชนะขึ้นมาเป็นอันดับที่หกนะครับผม ก็ต่อกันเลยอันดับที่ห้าเดี๋ยวขอดูอันดับที่ห้านิดนึงนะครับผม โอ้ไม่ไม่ไม่ไหวนะครับผม คุณเกตไฮนะครับ สู้ไม่ได้นะครับผม เพราะว่าเขาใช้เป็นคอของซอมบี้แมนนะครับ ก็ขอท้าสู้คุณเทนยาชะละกันนะครับผม <laughs> อีกแล้วนะครับผม คุณเทนยาชะอาจจะมีบ่นๆบ้างนะครับผม เพราะว่าเนี่ยผมไปท้าท้าสู้เขาเกือบทุกวันเลยนะครับผม สำหรับคุณเทนยาชะนะครับ ก็เพราะว่าเขาใช้เป็นคอจักรพรรดิเด็กเหมือนกับผมนะครับผม ก็ไม่รู้จะไปท้าสู้คนอื่นเนี่ยก็ไม่ไหวนะครับผม ก็แพ้นะครับเนี่ย ก็เลยจำเป็นต้องท้าสู้คุณเทนยาชะนะครับผม ก็ขออภัยล่วงหน้าแล้วกันนะครับผม ตีเอาสนุกสนุกนะครับ <laughs> โอ้ผมชนะเรียบร้อยนะครับผม เพราะว่ามีการแจ้งเตือนด้านบนนะครับ อะตอมิกที่แรงที่สุดนะครับผม ปาดมาอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนนะครับ แล้วก็จักรพรรดิเด็ก ulti มา ซูเปอร์ดักชายผมติด stun นะครับ คนเล่นบอลครับ ulti มานะครับผม โอ้โห แล้วก็โดน อ่า อะตอมิกไล่ปาดนะครับ ทีมผมเนี่ยเกือบตายแล้วนะครับผม ตายไปทั้งสิ้นสามตัวแล้ว กาโลไล่จกมานะครับ ด้วงผม ulti ใส่จักรพรรดิเด็กนะครับผมตายไปก่อนนะครับ กาโล ulti มาอยู่ที่ สี่แสนสาม นะครับผม แล้วก็ไล่จกซูเปอร์ดักชายผมไป อือหือ อะตอมิกปาดมาอยู่ที่ เก้าแสนสอง นะครับ แล้วก็ไล่โจมตีมาอีกรอบนึงนะครับผม อื้อหือ ด้วงผม ulti ใส่กาโร่นะครับผม ไม่ย่อท้อนะครับ โอ้โห จกมาแรงนะครับผม แต่โดนสะท้อนตายไปเองนะครับ ด้วงผมติดไม่ย่อท้อนะครับผม ถ้าไม่งั้นก็แพ้เหมือนเหมือนกันนะครับผม <laughs> โอ้โห แต่ก็ชนะไปนะครับผม เพราะว่าได้ passive ไม่ย่อท้อช่วยชีวิตไว้นะครับผม อันดับที่สามเป็นคุณ ซึกาสะนะครับผม อันดับที่สองคุณ นานิกะ อันดับที่หนึ่งคุณไซเบอร์ ไม่น่าจะไหวนะครับ แต่ก็จะท้าสู้ให้ทุกท่านได้รับชมแล้วกันนะครับผม ก็ท้าสู้ไปนะครับ อีกสามรอบนะครับผม เปิดมาด้วยแทงท็อปฝั่งเขานะครับ ulti มาอยู่ที่หกแสนนะครับผม แล้วก็ ฮูมิงไรเดอร์ buff ให้กับทัสึมากิอาวุธสามดาว ulti ลงมาอยู่ที่สองล้านสามแสนนะครับผม จักรพรรดิเด็กผม ulti ไป ก็ด้วงเขาไม่ติด stun นะครับ ไม่เป็นไร โอ้จักรพรรดิเด็กผมโดนสะท้อนตายไปแล้วนะครับผม ซอมบี้แมนเขา ulti มานะครับ ด้วงผมไม่มีลูกไฟนะครับผมเสียดายนะ นะครับ หน้ากากหวานก็ไม่มีลูกไฟนะ แย่นะครับผม เพราะว่าทีมผมไม่ติด stun นะครับ โอ้ ขออภัย ไม่ติด critical นะครับผม ก็เลยไม่สามารถที่จะ combo ต่อได้นะครับ ทัสึมากิ ulti มารอบที่สองนะครับ สองล้านแปดแสนนะครับผม แรงมากๆนะครับ ซอมบี้แมน ulti ใส่ด้วงผม อือหือ สองแสนเก้านะครับ ด้วงผม ulti ใส่ซอมบี้แมนนะครับผมหิวเลือด ให้ตัวเองขึ้นมานะครับ ซูเปอร์ดักชาย ulti ใส่ด้วงฝั่งเขานะครับผม โอ้โห ไม่ ไม่ติดกระดูกหักนะครับ อือหือ turn ที่สามแล้วนะครับ ทัสึมากิ ulti ลงมานะครับ อยู่ที่ ห้าแสนหกนะครับ แล้วก็ซอมบี้แมน ulti ใส่ด้วงผม โอ้โห สี่แสนสองนะครับ เกือบตายแล้วนะครับ ไม่น่าจะรอดนะครับผมใน turn นี้ <laughs> ซุปเปอร์ดักชาย ulti มา ด้วงต่อยธรรมดามานะครับผม โอ้ยังรอดถึง turn ที่สี่อยู่นะครับ ทัสึมากิ ulti มารอบนี้ สี่แสนเก้า นะครับผม ทีมผมก็ได้แพ้ไปนะครับ สู้ไม่ไหวจริงๆนะครับผม ในส่วนของคอซอมบี้แมนนะครับ แพ้ทางจริงนะครับ เพราะว่าเราใช้เป็น คอจักรพรรดิเด็กนะครับ ปิดไม่ได้ turn แรกเนี่ย ถือว่าแพ้แล้วนะครับผม ก็ท้าสู้ท้าสู้ในส่วนของคุณนานิกะละกัน อันดับที่สองนะครับ ก็น่าจะแพ้เหมือนเช่นเคยนะครับผม เปิดมาด้วยจักรพรรดิเด็กผมนะครับ ulti ไป stun ด้วงเข้าไปนะครับ แทงท็อปเขาไถมานะครับผม เปิดโล่แล้วก็ได้ลูกไฟเพิ่มขึ้นไป อือหือ หน้ากากหวานติมาใส่ตัว โกลเด้นบอลผมตายไปก่อนแล้วนะครับ นะครับ คอมบุ infinity ulti ไปทีนึงเนี่ย ไม่ค่อยจะ ติด critical นะครับผม ก็เลยไม่สามารถที่จะ combo ต่อได้นะครับ เข้าสู่ turn ที่สองนะครับผม ด้วงเขาโดน stun มาอีกรอบนะครับ <laughs> สอง turn ติดแล้วนะครับผม จักรพรรดิเด็กผมตายไปแล้วนะครับ โอ้โห หน้ากากหวานผมโดน stun นะครับ เออ โดน ulti นะครับผม ด้วงผม ulti หิวเลือดขึ้นมานะครับ ซูเปอร์ดักชาย ulti ใส่ด้วงไป โดนซูเปอร์ดักชายเขา ulti คืนนะครับ ติดกระดูกหักนะครับผม turn ที่สามนี้น่าจะโดนเจ็บหนักพอสมควรนะครับ หน้ากากหวานโดดใส่ อือหือ ซอมบี้แมนเขา ulti หิวเลือดให้กับทีมอีกแล้วนะครับผม ด้วงผม ulti ใส่ซอมบี้แมน ไม่ตายนะครับผม เข้าสู่ turn ที่สี่นะครับ แทงท็อปเขาไถมานะครับผม หน้ากากหวานเขา ulti มา โอ้โห สี่ฮิตนะครับ รอบนี้ แรงมากๆนะครับผม อือหือ ด้วงผมเกือบตายครับ ulti ขึ้นมายื้อนะครับผม ด้วงเขา ulti อาวุธสามดาวนะครับผม โอ้โห เลือดเต็มหลอดนะครับ เข้าสู่ turn ที่ห้านะครับผม ยังยื้อมาจนถึง turn ที่ห้าได้นะครับ หน้ากากหวาน ulti มารอบนี้ โอ้โห ด้วงผมไปสวรรค์แล้วนะครับผม ยื้อไม่ไหวนะครับ ยื้อต่อไปไม่ไหวจริงๆนะครับ ด้วงเขา ulti มาปิดฉากไปนะครับผม ทำให้ทีมผมแพ้ไปนะครับ ถึงแม้ว่าพลังจะห่างกันประมาณสองล้านนะครับผม แต่แพ้คอจริงๆนะครับผม ไม่ไหวครับ รอบสุดท้ายนะครับผมขอท้าสู้ในส่วนของอันดับที่หนึ่งนะครับผมที่คุณไซเบอร์นะครับผมมีโปรไฟล์ ในส่วนของอ่า ตัว โบลอสนะครับผม ท้าสู้ไปนะครับ เปิดมาด้วยทัตสึมากิฝั่งเขานะครับผม ulti มา เก้าแสนหก นะครับ ก็ ทัตสึมากิของคนเมื่อสักครู่นะครับ คุณนานิกะค่อนข้างที่จะแรงกว่าพอสมควรเลยนะครับผม เพราะว่าเป็นอาวุธสามดาวด้วยนะครับ อือหืออะตอมิกไล่ปาดนะครับผม ห้าแสนเลยนะครับ อย่างแรงนะครับผม ด้วงผมไม่ไหวนะครับ ถ้าสมมุติว่าทีมเขาเนี่ยใช้เป็นคอจักรพรรดิเด็ก ผมน่าจะพอจะไหวอยู่นะครับผม คิดว่านะครับ โดนกาโร่ไล่จกนะครับผม เรื่อยๆนะ ตายนะครับผม รอบนี้นะครับ กาโร่จกมาอีกรอบนึง เข้าสู่ turn ที่สองนะครับ ทาซึมากิ ulti ลงมาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนนะครับผม แทงท็อปเขาไถมาใส่ด้วงผมนะครับ ตอมิกปาดมาอยู่ที่ หกแสนเก้า นะครับผม ซอมบี้แมนไม่มีลูกไฟนะครับ ยิงธรรมดามา โอ้โห ด้วงผมเกือบตายนะครับผม อือหือ กาโร่จกมา โอ้โห สองรอบ ตายแล้วนะครับผม ไม่ไหวครับ ทำได้แค่นี้นะครับผม ทีมเขาเหลือตั้งสี่ตัวนะครับ ทาซึมากิ ulti ลงมา สี่แสนสาม นะครับ อะตอมิก ulti ปิดฉากไปนะครับผม ก็ทำให้ทีมผมเนี่ยแพ้ไปนะครับ ไม่ไหวจริงๆนะครับผม สู้กับคอซอมบี้แมนนะครับ ก็วันนี้ทำได้ดีที่สุดก็อันดับที่สี่นะครับผม ซึ่งชิงอันดับมาจากคุณ เทนยาชาอีกแล้วนะครับผม น่าจะมีบ่นให้ผมบ้างแล้วครับผม ต้องขออภัยล่วงหน้านะครับ ก็จบกันไปนะครับผม สำหรับการมาอัปเดตพลังในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ สามร้อยยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็พาชมในส่วนของลานประลองนะครับ ก็ก่อนจากกันไปนะครับผม ผมก็ฝากทุกท่านกดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมด้วยนะครับผม ในส่วนวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ